บรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และญาติโยมพุทธบริษัทผู้รับฟัง สำหรับวันนี้ที่บันทึก ก็ยังเป็นวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็อาการป่วยไข้ไม่สบาย อย่างก็เสร็จหน้าที่แล้วจะเห็นว่า เวลาใกล้ๆจะจบเสียงกระแหลมแอมไอขากเสด็จน้ำลาย ทั้งนี้อาการเสมหะในคอมากเหลือเกิน แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชีวิตของผมมันจะอยู่ได้สักกี่วัน ฉะนั้นมีอะไรบ้างพอที่จะคุยสู่กันฟังในชีวิตของผม นับตั้งนี้ไปผมจะ พูดไว้เรื่อยๆจนกว่าจะจบเกม พูดตอนปลายทบทวนไปหาตอนต้นต้นบ้างปลายบ้างแล้วแต่โอกาส การจังหวะจังหวะที่จะพูดมันจะเหมาะสม เพื่อเล่าสู่กันฟังว่าเป็นเรื่องของหลวงตาแก่คนหนึ่ง ที่เกิดขึ้นมาแล้วแม้แต่เป็นพระ ก็ยังไม่มีความหมายสำหรับพระด้วยกันมากมาย เพราะพระด้วยกันเอาเฉพาะส่วนน้อยนะ ส่วนน้อยแต่ก็หลายเสียง เขากล่าวหาว่าผมอวดอุตริมนุสธรรม ไอ้การอุตริมนุสธรรมทำอันยิ่งที่บุคคลอื่นไม่มี อันนี้ผมไม่มี ผมมีธรรมะที่ชาวบ้านเขามีกันแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาความรู้ที่ผมแนะนำมาแนะนำท่าน เออนำมาสอนกันในเวลานี้คนอื่นเขาก็ได้มาเยอะ เขาได้มาก่อนผมเยอะ เขามีกัน และเวลานี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็มีความฉลาดมาก มีปัญญามากสามารถปฏิบัติได้คล่องแคล่ว ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายไม่รู้ผมก็ไม่พูด อันนี้ท่านรู้ตามแบบฉบับขององค์สมเด็จพระบรมครูคือพระพุทธเจ้า ตอนที่พระโมคคัลลาเจออหิเปรต หรือเปรตต่างๆเมื่อพระโมคคัลลามาถามท่านมีพระลักษณะถามพระโมคคัลลา พระโมคคัลลาบอกว่าไปถามเราต่อหน้าพระพุทธเจ้าเถอะ เวลาที่พระพุทธเจ้าเทศจบพระลักษณะก็ถามพระโมคคัลลา พระโมคคัลลาก็แสดงก็ถามพระพุทธเจ้าต่อ พระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าเปรตตนนี้ ตถาคตเคยเห็นแล้วตั้งแต่วันบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ แต่เวลานั้นคนอื่นยังไม่รู้ตถาคตก็ไม่กล้าพูด แต่เวลานี้ โมคคัลลาเป็นพยาน รู้แล้วเห็นแล้วเป็นพยานตถาคตก็กล้าพูด ท่านจึงทรงพยากรณ์เหตุความเป็นมาของเปรตทั้งหลายว่าทำความชั่วอะไรไว้บ้าง อันนี้ก็เหมือนกันความจริงความรู้นี้ผมได้มาตั้งแต่อายุเจ็ดปี ยังไม่บวชเณรยังไม่บวชพระคนก็ลือว่าเป็นองค์เป็นเณรมานานนะไม่จริง ไอ้อย่างนี้ไม่จริง ผมได้มาตั้งแต่ตอนโน้นผมก็มาเล่าสู่กันฟังตอนนี้ แต่ว่าพระเจ้าทรง ยืนยันอีกเรื่องหนึ่งที่บรรดาพระทั้งหลายในสมัยนั้น พระตาพากันโจทหาว่าพระโมคคัลลาโออุตริมนุสธรรมพ้นสภาพจากความเป็นพระ พระพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันว่าโมคคัลลาลูกตถาคตรู้จริงไม่เป็นอาบัติตามนั้น ฉะนั้นถึงแม้ว่าผมจะมีความรู้อย่างเป็ดไม่เหมือนพระโมคคัลลา ก็เอามาเล่าสู่กันฟังตามภาษาเป็ดๆในเมื่อพูดความจริงถ้าจะหาว่าหมดสภาพความเป็นพระก็เป็นเรื่องของท่าน ฉะนั้นท่านพวกนั้นกับผมก็เป็นพระกันคนละพวก ผมเป็นพระที่มีความรู้มั่งผมก็มาแนะนำกับพวกคุณ ท่านถือว่าความรู้ที่มีจริงในพระพุทธศาสนาเป็นของไม่จริงก็เป็นเรื่องของท่าน ที่ท่านคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าผมหรือท่านจะเป็นเถนใบลานเปล่าก็เป็นเรื่องที่พิสูจน์กันเอง ท่านผู้ใดอยากจะพิสูจน์ก็ได้การพิสูจน์ไม่ใช่มานั่งถามกัน ใช้กำลังใจของเจโตวิริยญาณเป็นเรื่องไม่ยาก เป็นเรื่องไม่ยากท่านเทศสอนคนอื่นได้ทำไมท่านทำไม่ได้หรือ อันนี้ไม่ได้ต่อว่าท่านนะ คุยพวกท่านทั้งหลายฟังท่านทั้งหลายที่ปฏิบัติแบบนี้ก็ระมัดระวังแบบผม แต่ท่านจะถามว่าในเมื่อถูกโจมตีแบบนั้นผมจะมีความรู้สึกยังไง ไอ้เรื่องถูกโจมตีแบบนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่สะเทือนใจผม ผมก็มีความรู้สึกตามคำโบราณ แต่ว่าคนตาบอดกับคนตาดีแต่ไม่สว่างนัก ตาพร่าพร่าพรางพรางยังรู้จักคนเป็นคนรู้จักสัตว์เป็นสัตว์รู้จักผู้หญิงผู้ชายรู้จักคนขาวคนดำรู้จักคนสูงคนต่ำ ก็มีความรู้สึกมีความเข้าใจต่างกับคนตาบอด คนตาบอดท่านถือก็ท่านเล่าไว้ว่าคนตาบอดคลำช้าง คนตาบอดสี่คนเธอไม่รู้จักว่าช้างรูปร่างเป็นยังไง ในเมื่อคนหนึ่งเขาไปจับขาช้าง เธอก็ร้องตะโกนบอกเฮ้ย ช้างรูปร่างเหมือนเสาเว้ย อีกคนหนึ่งไปจับงาช้างว่าช้างมันไม่แหลมว่ะ อีกคนหนึ่งไปจับงวงช้างว่าเอ้ยไม่ใช่ช้างเหมือนปลิง อีกคนหนึ่งไปจับหางช้าง ลูบไปแล้วก็เออไม่ใช่ไม่ใช่ช้างเหมือนไม้กวาด ก็รวมความว่าคนตาบอดทั้งสี่คนไม่รู้จักช้างทั้งตัว แต่ว่าคนแม้จะตาไม่ดี ตาพร่าฝ้าตาฟางยังพอเห็นยังรู้จักรูปร่างของช้างเป็นยังไงความเข้าใจมันก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นคนที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ถือแต่ตำราอย่างเดียวพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเห็นใบลานเปล่า นั่นก็หมายความได้แต่ใบลานคือตัวหนังสือไม่เข้าใจตามความเป็นจริงไม่หมดความสงสัย ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมมีความเข้าใจในคำสอนตามความเป็นจริงบ้างถึงแม้ไม่มาก ถึงแม้ไม่มากอย่างเป็ดๆก็ยังพอรู้บ้างเหมือนกับคน หรือว่าจะเปรียบเทียบเหมือนกับแม่ครัว หรือท่านสุภาพสตรีที่เป็นแม่บ้าน คนอื่นคนหนึ่งอ่านตำราทำกับข้าวทำขนมคล่องขนมคล่องตัว หมายความแกงอะไรต้มอะไรขนมแบบไหนทำยังไงอธิบายคล่องแคล่วตามตำรา แต่ก็ไม่เคยไม่เคยทำกับข้าวเลย อีกคนหนึ่ง ไม่ได้ปฏิไม่ได้เรียนตำรามาก เรียนบ้างเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งรับฟังและคำสอนมาจากบิดามารดา ให้หุงหาอาหารด้วยมือมาตั้งแต่เด็ก คนสองคนนี้มีผลต่างกัน คนมีแต่ตำราไม่เคยได้กินอะไรเลย ไอ้คนเริ่มทำมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เริ่มต้มโคล้งต้มต้มส้มต้มต้มยำเป็นผลอาหารเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นมาถึงถึงที่สุดเขาได้กินทุกอย่างเขาได้ทำทุกอย่าง แล้วก็มีความรู้ตามความเป็นจริงข้อนี้ฉันใด ความหนักใจของผมไม่มีในฐานะที่ท่านทั้งหลายโจมตีผม ความจริงผมไม่ถือว่าท่านโจมตีผมที่ผมไม่หนักใจ ผมถือว่าท่านโจมตีพระพุทธเจ้า เพราะว่าความรู้ในพระพุทธเจ้าสอนมา ในเมื่อพระพุทธเจ้าสอนมาท่านเห็นว่าไม่ดีท่านก็โจมตีพระพุทธเจ้าเอง ท่านก็นินทาว่าร้ายพระพุทธเจ้าเอง หากจะถามว่าหากว่าท่านพวกนั้นไม่คบ ความจริงคบหรือไม่คบไม่ได้มีความหมาย ทั้งนี้อะไรก็เพราะว่าผมบวชมาเนี่ยผมเลี้ยงตัวเองนะ ญาติโยมพุทธบริษัทท่านสงเคราะห์ผมมา พระพวกนั้นแม้แต่หน้าก็ยังไม่เคยเห็นกัน วาจาก็ไม่เคยกล่าวแม้แต่ข้าวบดบดสักเม็ดเดียวก็ไม่เคยส่งให้ ผมจะหนักใจอะไรว่าคนที่ไม่มีสาระสำหรับผม รวมความผมมีความรู้สึกว่าท่านพวกนั้นเหมือนเศษขยะอันหนึ่งที่เขาทิ้งไว้แล้วไว้ไกลจากตาผมผมมองไม่เห็น เสียงของท่านจึงไม่มีความหมาย ถ้าถามว่าถ้าบังเอิญท่านจะรวมตัวกัน มากล่าวร้ายกับผม ทำให้ผมหมดสภาพความเป็นพระยังไงไงผมก็ไม่หมดสภาพความเป็นพระ ในเมื่อไม่หมดเมื่อท่านไม่ต้องการคบผมก็แยกนิกายซะก็หมดเรื่องผมพร้อมเสมอ พร้อมมาหลายสิบปีและอยากจะแยกนิกาย แต่ว่าท่านที่ดียังมีอยู่มาก ผมไม่หนักใจเรื่องนี้ ก็มาคุยกันเรื่องบ้าทองต่อไป ในการบ้าทองของผมนี่ของผมนี่มันกว้างขวางมาก แต่ก็ไปมีบรรดาท่านพวกนี้แหละหาว่าโอตริมนุสธรรม แต่ก็ไม่รู้ตัวว่าเป็นใครถ้ารู้ตัวผมจะไปคุยที่วัด ว่างๆจดหมายมาก็ได้คัด ว่าท่านอยู่กันที่ไหนท่านมีความเห็นยังไง ท่านบวชในศาสนาไหนปฏิบัติแบบไหนตามศาสดาของท่าน เราอยากจะพบกันจริงๆ เรามาคุยต่อไปดีกว่าพูดมากจะหนัก เพราะคนที่ไม่คบกันนี่พูดได้หนัก ยังไงไงผมก็ไม่คบพวกท่านพวกนั้นแน่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าผมไม่เห็นประโยชน์สำหรับคนพวกนี้เลย มีแต่ทำลายความดีของพระพุทธศาสนา พูดเป่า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 นะพูดได้ แต่ความดีเบื้องหลังญาติโยมพุทธบริษัทรู้แล้ว อนาคตังสยาน ดูก็ได้ว่าท่านพวกนั้นจะตายแล้วจะไปทางไหนเรียบร้อย ในปัจจุบันและอดีตทำความดีความชั่วอะไรไว้ภาพจะปรากฏชัด ไม่ต้องรู้จากหน้ารู้แต่เหตุว่าท่านพวกนี้โจมตีผมด้านนี้ รู้แค่นี้อยากจะทราบเลยพวกนี้คนนี้คณะนี้ใครมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง อยู่ที่ไหน แล้วก็มีความดีความชั่วเบื้องหลังมีอะไรบ้าง กรรมทั้งหลายที่ทำจะสนองท่านเวลาที่ท่านไปแล้วท่านจะไปอยู่ที่ไหนเรื่องไม่ยาก แต่ความจริงเวลานี้ฆราวาสเขารู้กันเยอะ เนี่ยผมเอาความรู้อันนี้มาแจกฆราวาส ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆในพระพุทธศาสนา จะทำให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายทั่วโดยทั่วหน้ามีความเข้าใจในพระศาสนา เลือกนาที่ดีหว่านพืชจะได้มีผลมากๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสอนมโนมยิทธิก็เหมือนกัน หาว่าผมทำเลอะเลยเถิดไปอวดอุตริมนุสธรรม แต่ผมจะไปแปลกอะไรนะเมื่อญาติโยมพุทธบริษัทท่านทำกันได้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายทำกันได้เป็นของไม่แปลก เป็นนั้นว่าพึงเข้าใจ ว่านักบวชที่เราแสดงว่าแต่งตัวคล้ายคลึงกัน บางทีทำหน้าตาเหมือนพระอรหันต์แต่ภายในบางทีมันเลวยิ่งกว่าเปรตก็มี ทีนี้ก็มาคุยกันในเรื่องทองคำ ทองคำแหล่งที่ว่านี้แสดงปาฏิหาริย์บ่อยๆความจริงไม่ใช่ทองคำแสดง เป็นเทวดาที่รักษาแสดง เรื่องเป็นอย่างนี้ ในเมื่อถึงการเวลาที่ไปพบทองคำที่นั่นเข้า ผมก็ถามท่านถามท่านท้าวมหาราชแต่องค์ที่ตอบก็คือท้าวเวสสุวรรณ ถามว่าทองทั้งหลายเหล่านี้จะมีประโยชน์กับประชาชนชาวไทยเมื่อไหร่ เวลานี้ประเทศชาติอยู่ในความยากจนเข็ญใจคนแรงแค้น ประชาชนน่าจะพึงได้ ท่านก็ตอบว่าถ้าให้ประชาชนคนไทยเวลานี้คนไทยเกือบจะไม่เหลือเลย จะตายกันเกือบหมดทั้งชาติ ส่วนที่มีชีวิตอยู่ก็จะตกเป็นทาสของชาติอื่น ก็เลยถามว่าทองนี่มีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน ท่านบอกว่าทองก็แค่วัตถุ จะมีความศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนไม่สำคัญสำคัญว่าคนไทยจะยังมีความโลภ เห็นทองเข้าก็จะฆ่ากันหนักเหมือนแร่ดีบุกที่เขาศูนย์ แร่ดีบุกที่เขาศูนย์นั้นฆ่ากันตายกันเป็นร้อย แต่ว่าถ้าทองคำเนี่ยมันจะตายกันเกือบทั้งชาติ มึงแย่งกูกูแย่งมึงฆ่ากันไปฆ่ากันมา ถ้ากำลังชาวไทย อ่อนลงเพราะขาดความสามัคคีมีความโลภเป็นเหตุ ก็เลยทำให้ต่างประเทศบุกรุกเข้ามาไม่มีใครจะต่อต้านได้ ผลที่สุดทองทั้งหมดจะเป็นของชาวต่างประเทศ น่าดู และคนไทยที่เหลือก็ต้องเป็นทาสเขาไอ้ทองก็ไม่ได้กินก็จะไม่มีกิน เขาจะใช้อย่างทาสเขาจะข่มขู่อย่างทาส ท่านบอกว่าถ้าคนไทยดีกว่านี้เมื่อไหร่ทองนี้ใช้ได้เมื่อนั้น ถามว่าปริมาณทองมีสักกี่ตันท่านบอก ท่านบอกว่าถ้าหมื่นตันนี่มันยังไม่หมดถึงครึ่ง โอ้โห แล้วก็ทองคำธรรมชาติไม่มีคำว่าหมด มันจะก่อตัวเกิดอยู่เสมอ ถามว่าเหตุที่ทองก่อตัวเกิดเป็นตัวเพราะอาศัยอาศัยอะไรเป็นเหตุ ท่านก็บอกให้ฟังแต่ผมจะไม่บอกในเวลานี้ <coughs> ใครถามต่อไปก็ไม่บอก เพราะก็วิชานี้นักธรณีวิทยาเขาทราบกันอยู่แล้ว ธรณีวิทยามีความรู้ด้านดินมันน่าจะทราบ ว่าทองเกิดจากอะไรเขาจะรู้ผมจะขี้เกียจเอา ไอ้ตำราเป็ดๆไปพูดให้เขาฟัง หลังจากนั้นแล้วผมก็ถามถึงทองทั่วประเทศ ท่านก็พาดูหมดทั้งทองคำธรรมชาติทั้งทองที่ปรุงแต่งแล้วหลอมแล้ว เป็นสร้อยก็มีเป็นแท่งก็มีอู้เป็นเพชรนิลจินดาเยอะแยะโรยจัด ผมนึกนึกยิ้มในใจว่าแค่ทองอย่างเดียว ประเทศไทยก็เป็นมหาเศรษฐีของโลกแล้วไม่ต้องแร่อื่น อย่างน้ำมันอีกอย่างแก๊สอีก อย่างแร่ต่างๆโอ้โหมหาศาล ผมยิ้มบ้าอยู่คนเดียว ไอ้เรื่องทองนี่ใครไม่ยังไม่มีใครว่าบ้าเนี่ยผมบอกเลยต้องบ้าคนเดียวยิ้มยิ้ม ชื่นใจว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าคนไทยจะดี ตอนนี้มาผลของการฝึกมโนมยิทธิผมอยากจะพูดก็พูดซะตอนนี้เลย ว่ามีผลดียังไง มโนมยิทธินี่เป็นความดีทางพระพุทธศาสนา จะต้องคนที่ได้จะต้องทรงศีลบริสุทธิ์ หนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันจะต้องตาย ตายแล้วถ้าเราทำดีไว้ เราก็จะไปสู่ที่ดี ทำชั่วไว้แล้วก็ไปสู่ที่ชั่วที่มีทุกข์ เรียกว่าถ้าอยู่ก็อยู่เป็นคนดีตายเป็นผีก็เป็นผีดี เมื่อมีความรู้สึกว่าจะต้องตายเราจะจะไม่ยอมคำว่าตายไม่ยอมไปอบายภูมิ ก็ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งมีความเคารพแน่นอนนี่หลักสูตร หลังจากนั้นก็มีศีลบริสุทธิ์ อารมณ์จริงๆต้องหนึ่งไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง สองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีล สามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว และเวลาต้องการให้จิตสะอาดเบื้องต้น ก็ต้องระงับนิวรณ์ห้าประการได้ทันทีทันใด ยามปกติจะไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการเป็นเจ้านายบังคับใช้จิตของเรา จิตของเราต้องมีกำลังเหนือนิวรณ์ห้าประการไว้เสมอ นิวรณ์ห้าประการคือหนึ่งไม่เมาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเกินพอดี สอง ไม่คิดประทุษร้ายกับคนอื่น สามไม่ง่วงเวลาทำความดี สี่จิตไม่ฟุ้งซ่านพุ่งพล่านเกินไป ใช้กำลังใจคิดอยู่ในขอบเขตของความดี ห้าไม่สงสัยผลการปฏิบัติของความในความดี หลังจากนั้นต้องทรงอารมณ์ตามนี้อีก ท่านนั้นหลายที่ฟังจำไว้นะครับ <coughs> หากว่าท่านทรงอย่างนี้ไม่ได้ สมาธิความรู้ต่างๆที่ท่านได้มันจะสลายตัว ถ้าทรงไม่ได้ผมขอยืนยันว่าต้องการใช้อะไรก็มีมานั้นอารมณ์ อารมณ์ต่างๆที่ได้ไว้ทั้งหมดจะทรงตัวตลอดเวลาไม่ตลอดเวลาไม่ถอยหลังมีแต่ก้าวหน้าขึ้นไป หลังจากนั้นกำลังใจของท่านผู้นั้นต้องทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ คือหนึ่งจิตคิดว่าเสมอว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหลาย ไม่คิดประทุษร้ายใคร มีแต่ความรักไม่ใช่เกลียด เห็นคนก็รักคนเห็นสัตว์ก็รักสัตว์เห็นวัตถุก็รักวัตถุ ไม่คิดทำลายทรัพย์สมบัติของใครหมด <coughs> และบริการในสองกรุณามีความสงสาร ตั้งใจไว้เสมอว่าจะสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์และสัตว์เพื่อนร่วมโลก ให้มีความสุขตามกำลังถ้าโอกาสมีถ้าทรัพย์สินมีปัญญามี ถ้าเขาขาดวัตถุเรามีวัตถุเราจะให้วัตถุ ถ้าไม่มีวัตถุเราจะให้แรงกายช่วย ถ้าแรงกายเขาไม่ต้องการเราจะให้แรงปัญญาช่วย เป็นปัจจัยสร้างความสุขร่วมกัน แล้วก็สามมุตุตาเราจะไม่อิจฉาริษยาใครเห็นคนอื่นได้ดีพอยินดีด้วย เราเบกขาเห็นคนอื่นเพลี่ยงพล้ำเราจะไม่ซ้ำเติมให้มีทุกข์มากไปกว่านั้นเราจะวางเฉย จะจิตพร้อมจะช่วยเหลือไปเสมอ นี่นักเจริญมโนมยิทธิทุกคนต้องทรงอารมณ์อย่างนี้เป็นปกติ คำว่าปกติมันทุกลมหายใจเขาออกให้ทรงตัวอย่างนี้สมาธิผลของสมาธิที่ได้จะไม่มีการเสื่อม แต่ว่าผมก็ไม่ยืนยันว่าทุกคนที่ก็ฝึกไปได้เนี่ยเขาจะรักษาได้ทุกคน บางคนก็ปล่อยสลายตัวซะก็มีบางคนก็ไม่มาเอาจริงเอาจัง มาแค่วันเดียวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็ไปคล้ายๆจะมาลอง ท่านพวกนี้ผมถือว่ายังไม่จริงจังกับพระพุทธศาสนา ไม่ใช่ไปเกณฑ์บังคับไม่อยากไม่ใช่อยากให้เขามาประพฤติปฏิบัติ แต่ว่าผลของผู้ปฏิบัติมีอยู่แล้ว ถ้าเขาทำไปอย่างนั้นไม่ใช่ก็สลายตัวเมื่อสลายตัวเข้ามาแล้วกำลังจิตจะกลุ้ม จะมีความวุ่นวายจะดึงไม่กลับ ความสามารถความความรู้ที่มีอยู่ดึงไม่กลับก็มีอาการกลุ้ม และก็หลายคนกลับเป็นปฏิปักษ์กับพุทธศาสนาอันนี้ก็มี ฉะนั้นขอสำหรับคนดีมีอยู่ผมคิดว่าคนในโลกนี้ผมเกิดมาหนึ่งชีวิต ทำให้คนเข้าใจพุทธศาสนาเพียงคนเดียวผมพอใจ ก็เรียกว่าถ้าเขาผู้นั้น มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ไม่ประมาทในชีวิต แล้วก็เขาผู้นั้น ตั้งใจมีความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จริง ทรงศีลห้าบริสุทธิ์จริง สามารถระงับนิวรณ์ได้โดยฉับพลัน ทรงพรหมวิหารสี่ จิตตั้งไว้ในด้านความดีโดยเฉพาะว่าเราต้องการพระนิพพาน แค่นี้เพียงคนเดียวผมคิดว่าชีวิตนี้ผมได้กำไร ได้กำไรชีวิตที่คนดีมีอยู่เพียงเท่านี้แต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้น คนที่รับการฝึกไปรักษาตัวไว้ได้จริงๆมีนับเกินแสน แสนได้เกินแน่ แต่ถ้าว่าจะจะเกินไปเท่าไหร่ผมไม่ทราบ และพวกนี้ที่ฟังธรรมได้แล้วมีความรักใคร่มีความสามัคคีกันดีเป็นกรณีพิเศษ ดีกว่าไปเทศสอนเป่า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 เพราะว่าผมเทศเคยเป็นนักเทศมา เทศเท่าไรไม่สามารถจะทำให้คนมีกำลังใจดีขึ้นมาได้ ไปเมื่อไรคนนั้นก็กินเหล้าอยู่ตามเดิม ตอนนี้พอมาฝึกมโนมยิทธิเข้าดีจริงๆ มีหลายคนพอคิดว่าคนที่เขาจะทำได้ต้องเป็นคนมีศีลห้าบริสุทธิ์ ท่านผู้นั้นอยากจะทำบ้างก็เลิกเหล้าเลิกฝิ่นมาเลยทำตัวเป็นคนดีตลอดมา แล้วบางคนยังไม่รู้ลีลาเข้ามาถึงอ้าวเขาห้ามกันแบบนี้หรือ ก็เลยไม่แปลกใจ ทำกับเขามั่งก็พอดีเขาไปด้วย เป็นอันว่ามโนมยิทธินี่เป็นครูเป็นแบบฉบับที่ดีเป็นเครื่องเตือนใจ นรกอยู่ที่ไหน รู้จัก และก็รู้ว่าตนเองเคยตกนรกขุมไหนมาบ้าง ใครทำบาปความชั่วอะไรตกนรกขุมไหนมีโทษยังไงเห็นพบมาเอง เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเพราะกรรมอะไรทราบ และนอกจากนั้นยังรู้เรื่องของคนอื่นด้วย เวลาลงไปนรกอยากจะรู้ว่าใครที่เป็นญาติเป็นพวกเป็นพ้องกันมีไหมในนรกขุมนี้นี้ ต้องการทราบจะพบทันที แล้วก็จะเรียกมาคุยกันได้ แต่เวลานี้ญาติโยมที่ฉลาดผมก็เสียวๆเหมือนกัน เสียวๆความสามารถของญาติโยม ท่านไปนรกท่านก็ขอดูพระในนรกอันนี้ชื่นใจมากว่านรกขุมนี้มีคนที่เคยเป็นพระมีโทษระหว่างเป็นพระตายแล้วมีไหม ขอดูสภาพเป็นพระเหลืองครับ ขอดูพระที่เคยรู้จักชื่อที่มีชื่อเสียง และเคยรู้จักตัวมีไหม ปรากฏว่าพบทุกราย บางรายดีกว่านั้นอีก ท่านใช้อนาคตังสยานถามตรงพระ ว่าพระองค์นั้นที่ยังไม่ตายเนี่ยเวลานี้ถ้าตกถ้าตายแล้วจะไปสวรรค์นรก ภาพก็ปรากฏในนรกบ้างในสวรรค์บ้างที่อื่นบ้าง และขอดูผล การกระทำของท่านผู้นั้นตั้งแต่เริ่มบวชมาทำอะไรบ้างปรากฏภาพชัดเหมือนกับดูโทรทัศน์ นี่ที่ว่าอย่างนี้ไม่ใช่ตาสีตาสายคนรู้คนที่มีปัญญานะ ที่เรายกย่องสรรว่าท่านได้ปริญญาบ้างท่านเป็นด็อกเตอร์บ้าง นี่ท่านรู้กันแล้วก็ญาติโยมพุทธบริษัทก็รู้ตาม เวลานี้เข้าใจเรื่องพระมาก บางคนถึงมาถามว่า ไอ้การเรี่ยไรการบอกบุญมันเคยทำเป็นประจำ เพราะคนที่บอกชอบกันทำยังไง ก็บอกว่าเป็นกำลังใจของญาติโยมอันนี้มาเรื่องของศรัทธาไม่ได้ห้าม การให้ทานกับคนที่ไม่มีศีลกับการให้ทานคนที่มีศีลบริสุทธิ์ค่าต่างกันหลายแสนเท่า ยิ่งให้ทานกับคนที่มีความบริสุทธิ์ผ่องจะมีค่าสูงมาก บางท่านจริยาเรียบร้อยหน้าเรื่อมใสหน้าไหว้หน้าบูชา แต่ลูกหลานไปดูเข้าโดดป๋องไปอยู่อเวจีมหานรก อันนี้เป็นที่น่าภูมิใจที่พระเจ้า ทรงประกาศพระศาสนาให้นักบวชปฏิบัติตนเป็นคนดี เป็นปูชนียบุคคลเป็นบุคคลที่ชาวบ้านควรบูชา ถ้าพลาดท่าพลาดทางแบบนี้ชาวบ้านรู้ว่านี้จะได้เลือกนานาเนื้อนาบุญได้ตามชอบใจ ใครอยากได้นาดอนก็ทำบุญกับนาดอน ใครอยากได้นาลุ่มก็หว่านข้าวหว่านพืชกับนาลุ่ม ใครอยากได้นาดีก็หว่านพืชผลกับนาดี ก็เหมือนกับคนที่อยากได้บุญมากก็ทำบุญกับพระที่มีศีลบริสุทธิ์มีฌานสมาบัติเป็นพระอริยะตามขั้นไป ใครอยากได้นรกไว้เป็นปัจจัยเป็นสมบัติก็ทำบุญกับนักบวชที่ไม่มีศีล ก็หมดเรื่องหมดราวให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทตัดสินใจเอาเอง แต่ท่านผู้รับฟัง อย่าลืมนะผมเองก็เสียวๆเหมือนกันนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมลงผมตายแล้วจะลงนรกขุมไหน ท่านทั้งหลายจงจะคิดว่าผมเป็นผู้วิเศษนะครับ ผมเองก็ดอกแดกดอกแดก สงสัยเหมือนกันไอ้ขาข้างใดข้างหนึ่งมันแย่ลงในขุมมันหรือเปล่า นี่ขอท่านทั้งหลายที่รับฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนภิกษุสามเณร อย่าประมาทในชีวิตอย่าคิดว่าเราดีแล้ว ถือคติที่องค์สมเด็จพระทิพย์แก้วทรงตรัสว่าอัตนาโจทยตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดไว้เสมอเราจะได้ไม่ผิดต่อไปและบรรดาท่านทั้งหลาย วันนี้บ้าเรื่องทองพอสมควร ร่างกายก็ยังไม่ดี สัญญาณบอกเวลาหมดแล้วนี่ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี